สวัสดีค่ะ มันนี่มาเฮ็ดอาหาร อาหาร ฝ้าวหน่อยหนึ่งหิวหิว อาหารปลาทูปลาทูลองเบิ่งเด้อ พอจะใหม่แล้วปลาทูกันไหน เดี๋ยวเตรียมเครื่องกันเนาะให้เบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเตรียมฉุกเฉินนะเจ้า มีหอมป้อม แล้วก็ ต้นหอม หัวสิไคร้ หอมแดงเจ้า เนี่ยว่าฉุกเฉินน่ะพอนะเตรียมเด้อ เอาหัวพอหัวสิไคร้นะเจ้า ขนมจีนต้องล้างก่อนนะเจ้า
ถ้าบ่ล้างมันสิเป็นหยัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้
เอาก็ต้นหอม
บอกว่าต้นหอมไม่ต้องเก็บนะ มันมีแล้ว
นี่ไหนผักชี
เออ อันนั้นผักผักชีนั่นได้ไม่ใช่ผักชีลาว ตัวแรก
หอมป้อม
เออ ก็หอมป้อมก็บอกหอมแป้งต้นหอมไม่ต้องเก็บนะผักชีมีแล้ว ล้างน้ำเตะจ้ะ เนาะกำนึงก็หน่อซอยแล้วกันนะจ๊ะอ่า
โอเค
นี่ใส่แล้ว เอาพริกผงมาดิ เดี๋ยวทำเอาพริกผงใส่
โอ้ย มีขนาดเลยนะ
นี่ค่ะ
โอ้โห
กินฟรีรับรองไม่อ้วน ของพ่อลูกอาบน้ำเสียงดังเลย
มามามา
หอมแดงหอมแดง
มันต้องหั่นบ่
อืม
มันต้องหั่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำแล้วกัน แล้วก็มะนาว
แห้งลง
ลืมบอกไทยแกะปลาทูแล้ว
แห้ง
แกะต้องแกะมันบน เดี๋ยวปลาทูแกะใส่
แห้งออก
มันยังเนาะ
พอแล้ว
อืม อันนี้ง่าย
ลุกขึ้น
ใช้แค่ละกินไม่ได้
เดี๋ยวก็หาย
ก็
อย่าเต้นอย่าเต้นมันจะล้ม
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังครับ ใส่เจ้าภาพก่อนแล้วมาเซฮัลโหลนะ เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาส่งของอันนี้
โอ้ย ขนม
เอาส่งผมอันนี้ครับ
ก้อย
ครับ
เดี๋ยวเอาส่งผม
ขนมจีนใส่ปลาทู
Let's go เนี่ย
รับรอง อิ่มแน่นอน
หนาวคิดว่ารับรองอร่อยแน่นอน
แซ่บ
ไม่ได้ล็อกนะ
พี่ดาวไม่เห็นครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกินนะคะ
พี่ดาวไม่ได้ล็อกประตูนะ
ผมมองไม่เห็นพี่ดาว
ปลาทูก้อยใส่ขนมจีน
กินดู ลองเบิ่งดู
กลัวกลัวน่ากลัวจังอ่ะ
โอ้ย
กับยืนกินได้ไหม
หวาน
โอเคไหม
พรุ่งนี้มันต้องมานอนกับพี่ดาว
ครับ วันนี้มานอนกับพี่ดาวก่อน วันนี้ไปนอนพี่ดาวก่อน
อืมแซ่บ
พรุ่งนี้มานอนกับพ่อ โอเคไหม
พ่อมาชิมมาพ่อ
นอนก็นอน
มีชาอี
นอนแล้วต้องหลับเลยนะ โอเคไหม
อืมนี่
ลองให้กินเบิ่งได้แซ่บอีหลี
เกินเลยนี่
อือหือ
ต้นหอมค่ะโอ้ค่ะเสร็จหัวสีคล้ายเจ้า
ต้องนอนหลับ เพราะว่าพ่อจะเขียนเพลงรบกวน
แล้วก็ หอมป้อม กับหอมลาบอืมหอมแดงซอย
เห็นไหม
ซอยด้วยกัน
นอน
แซ่บ
พ่อแล้วก็ผ้าห่มก็บน
ทำอะไร
ก็เอาที่นอน แล้วก็
เนี่ยของพี่เจ
เฮ้ยเฮ้ย
ให้มาสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีอ้าวเบส
สวัสดีครับนะโอ้ยฮันนี่ฮันนี่เอาเอา
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับต้องยกมือ ต้องยกมือด้วย ยกมือด้วยเอาให้ไปนอนหลับนะครับสวัสดีครับคุณนายเนาะเออ
Good night มาม่า
ครับ
Good night
โอเค good night see you tomorrow morning
โอเคมาม่าป๊าป๊า Good night
ไม่กันหลับตา
บอกว่ากุดไนท์เข้าไปในห้องจริงจริง
ครับจับ
นอนดีๆก่อน
อืม
อย่าพูดนะ นอนเลยนะ ก็จะเขียนเพลงนะ โอเคนะ อย่าพูดเสียงดังหลับตา
อืมแซ่บ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ็ดจังได๋ของผัวเฮ็ดจังได๋ของ
เจ็บเฮ้ย ไม่บอก
ตื่น นั่งนำกันก็ตื่นเป็นบ้าเป็นบ้า
ตื่นแท้
พ่อ มาชิมดูเด้ ขนมจีนก้อยใส่ เอ่อปลาทู
อืม
ยาว
อย่าฮอดกรุงเทพ อย่าฮอดประเทศลาว
ยาวไปถึงปุ่นและเกาหลีไต้หวันเบิด เวลาเขาเฮ็ดอยู่ป่าแซ่บเด้เนี่ย
อืมอยากกินข้าวหรือปลา
ถ้าผู้ใดเคยเฮ็ดกินแล้วคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ ว่าเฮ็ดคือกันบ่ อาจจะเฮ็ดคือกันเป็นบางอย่างบางอย่างอาจจะบ่คือกัน เพราะส่วนปรุงมันอาจจะบางคนก็อาจจะบ่ใส่หัวสิไคร้บางคนก็จะใส่
อืม มีนำคนมา
อืม
ก็เขาไปกินแล้ว
อืม เผ็ดฮะ
อืม
อีกแบบนึงจ้ะสวัสดีค่ะ
เผ็ด
ลองชิมเฮ็ดซิมเบิ่งเด้อแซ่บคือน้องฝนบ่ถ้าผู้ใดเคยกินแล้วคอมเมนต์ตอบเลยเด้อ สวัสดีค่ะ